ตายแล้วทีนี้
อ้วกกินใหม่อะกินใหม่อะ
ฮะอ้วกกินใหม่ กลิ่นแม่งตีมาเลยอะ
อุดจมูกไว้ดิจมูกไว้ดิตอนกินอะ
ตอนกินอ่ะ
เร็วเร็ว
ท่องพุทโธไว้พี่
อ้วกใหม่เลยแน็กอย่าเลยไม่ไหวจริงๆแน็ก
เร็วปิดจมูกปิดจมูก
เร็ว
มันจะปิดไงวะพี่ช้อนยังไง
หนึ่ง ก็เอาช้อนออกเอาช้อนออกดิ ไปค่ะไปค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
ไปเลยอะ
เอือเอือ
อืมอืม
เมาเหรอเมาเหรอ เมาน้ำปลาเหรอปลาเหรอ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงคะเป็นไงคะ
นะคะ
เมาค่ะเมาค่ะน้ำปลาน้ำปลา
เมา เมา
ผมแบบทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ้ย โอ้จะอ้วกว่ะ แป๊บนึงน้ำเปล่าต่อได้ไหมพี่
ได้ก็กินได้ก็กินไปสิ
มา
หน้าอย่างเมาอย่างเมาอ่ะ
มันจะตีกลับมาคืนนะแป๊บนึง โอ้
เป็นไงคะเป็นไงคะความรู้สึก
โอ้
เอ็กเอ็กใส่เอ็กใส่ด้วยสีด้วย
เฮ้ยอยู่โคราชใช่ไหมน่ะฮะ อยู่โคราชใช่ไหม
เมาน้ำปลาน้ำปลา
อยู่โคราชใช่ไหมครับ
เอาเหรอเอาเหรอ
อืม
อืม โอ้ย นะ กลิ่นในแก้วไม่ติด